ดีค่ะ พี่ชื่อธิตาภาแซ่กวยนะคะ เป็นหัวหน้าพรรค The First Diamond เบอร์สามค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อสุกัญญาโพภาสิทธิ์นะคะ เป็นรองหัวหน้าพรรค The First Diamond เบอร์สามค่ะ
ค่ะนโยบายของพรรคพี่นะคะ มีอยู่ สาม ข้อนะคะ ข้อ หนึ่ง พวกพี่จะเน้นเรื่องการรักษาความสะอาดนะคะ สอง จะเน้นเรื่องการเป็นระเบียบวินัยของน้องๆนะคะ แล้ว สาม พรรคของพี่จะส่งเสริมกิจกรรมภายในโรงเรียนทุกๆกิจกรรมค่ะ
ค่ะ ส่งเสริมกิจกรรมภายในโรงเรียนนะคะ ก็จะมีการที่น้องๆอยากเป็นวีสตาร์หรือว่าจะเป็นเอ่อนักกีฬาฟุตบอล หรือว่าจะเป็นศิลปะชอบศิลปะ หรือว่าชอบดนตรีอย่างเงี้ยพี่ๆก็จะสนับสนุนนะคะเออพรรคพี่นโยบายแบบมีไม่มาก เพราะว่าอยากให้น้องๆทำได้แบบว่าไม่อยากให้เครียดระหว่างอยู่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่อยากจะคิดนโยบายอะไรเพิ่มเติม แต่ถ้าน้องๆต้องการให้มีนโยบายไหนน้องๆมาปรึกษาพวกพี่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ถ้าน้องๆรักโรงเรียนก็อย่าลืมเลือกพวกพี่นะคะ The First Diamond เบอร์สามเป็นประธานนักเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะเบอร์สามค่ะ
เบอร์สามค่ะขอบคุณค่ะ